ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอ Challenge แกะสลักหิน ไปดูกันเลยว่าเหล่า Minecraft จะทำออกมาเป็นรูปอะไรกันบ้าง พร้อมไหมซอมบี้ พร้อมครับคุณครู แล้วจะให้ผมทำอะไรอะครับ เดี๋ยวนายรอดูนะ อีกแป๊บหนึ่ง เฮ้ย แล้วทำไมมาวางตรงโต๊ะผมครับเนี่ย นี่ซอมบี้ นายดูอะไรนี่สิ อ้าว แล้วทำไมมันไปอยู่โต๊ะนายล่ะน่ะ ผมก็ไม่รู้อะครับ เฮ้ย ยังไงวะเนี่ย อ้าว ซอมบี้ นายมานี่หน่อยได้ไหมอะนายช่วยมาดูหน่อยได้ไหมว่ามันทำยังไงเนี่ย อ๋อ แล้วฉันจะรู้ได้ยังไง creeper ฉันไม่รู้หรอกเนาะมันทำยังไงอะ เฮ้ย เอาล่ะ เดี๋ยวฉันไปดูให้แล้วกัน แต่ฉันคิดว่ามันต้องโยกลงแบบนี้นะ 1 2 3ปึ๊บ เฮ้ย ซอมบี้โดนทับไปแล้ว เฮ้ย ซอมบี้จะตายไหมอะครับคุณครู นั่นนะสิ โอ้ย น่าสงสารเจ้าซอมบี้ชะมัดเลยอะโดนทับซะยับไปเลย เอาล่ะ ขึ้นมาได้ซอมบี้ ครับผม วันนี้เรามี challenge มาให้นักเรียนทุกคนได้ทำ นั่นก็คือการแกะสลักหินให้เป็นรูปคน รูปต่างๆ รูปสัตว์อะไรก็ได้ เริ่มเลย เฮ้ย skeleton นายจะทำได้เหรอ เฮ้ย นายอย่ามาดูถูกฉันนะ ถึงอันนี้มันอยู่บนหัวฉันแต่ฉันก็ออกมาได้ เฮ้ย ตลกชะมัดเลยอะ skeleton นี่เป็นไงล่ะ สมน้ำหน้า คนแรกในวันนี้ก็คือ creeper ละกัน ครับผม โห creeper นายเก่งมากเลยอะ นั่นน่ะสิ ทำไมนายเก่งขนาดนี้นะ creeper มีแขนด้วยอะนี่มันตัวนายมีแขนนี่นะ อ่ะ ก็ใช่น่ะสิ มันคือตัวฉันในอนาคตต่างหากล่ะ อ่ะ ครูให้ B บวกแล้วกัน ขอบคุณมากครับคุณครู ต่อไป Enderman ครับผม ผมขอโยกอันนี้แล้วกันครับ โดนอีกแล้วเหรอเจ้าซอมบี้ น่าสงสารชะมัดเลย ผมเริ่มแล้วนะครับคุณครู นี่ครับผลงานของผมสุดเท่ไปเลยครับ มันคืองานศิลปะ งั้นแบบนี้ก็เอาไปแค่ C ก็พอนะ Enderman เอาละคนถัดไปเจ้าสลาม เฮ้ย นายทำอะไรของนายเนี่ย เออ นั่นน่ะสิ
อะไรของนายเนี่ย งงชะมัดเลย มันคืออะไรเนี่ย
แบบนี้นะ คุณครูให้ F ลบไปเลยสลาม แล้วแถมเอาไอ้ที่คันโยกนี้มาโดนครูอีก เอาล่ะ ออกไปไหนอะ ซอมบี้
ผมขอกลับบ้านก่อนครับ อยู่ไม่ไหวแล้วจริงๆ
เอาล่ะคนถัดไปเจ้าแกรด ผมจะหนีกลับบ้านอยู่แล้วเชียวแต่ครูก็ดันเอาไอ้เจ้าหินก้อนใหญ่มาครอบผมอีกแล้วเหรอ โห เจ้าแก๊สนี่มันเวอร์จริงๆเลยอะ
นั่นน่ะสิ เจ้าแก๊สทำไมนายเวอร์จังเลยเนี่ย โห สุดยอดไปเลยเจ้าแก๊ส นายทำได้ยังไงเนี่ย โคตรเก่งเลยอะ
ว้าว สุดยอดไปเลย เจ้าแก๊ส นี่มันศิษย์ของครูที่แท้จริง โถเอ้ย คุณครูครับ นั่นมันเป็นฝีมือเจ้าแก๊สแท้ๆ มันไม่ใช่ฝีมือครูเลยนะครับ เอาล่ะ ถึงยังไงนายก็เก่งมาก วันนี้นายเอา A บวกไปเลย เอาล่ะ ถึงตานายแล้วซอมบี้ กลับมาได้แล้วนะ
ครับผม ดีใจชะมัดเลย เย้ ผมกลับไปได้แล้ว
ฉันกำลังกลับไปนะเพื่อนๆ อ๋อ ก็ไม่รอดอยู่ดีนะซอมบี้ ตานายแล้วนะสเกเลตัน
ครับผม
ว้าว เก่งมากเลยสเกเลตัน
มันคือครูฮิโรบายถืออึนะครับ
ฮะ ทำไมนายทำแบบนี้อ่ะ งั้นเอาซีลบไปเลย เอาละคนถัดไปเจ้าพิกแมน ครับผมมาแล้วครับ ไหนอะครับ หินที่ผมต้องแกะสลักอยู่ไหนอะ เฮ้ย มันกำลังจะทับผมนะครับคุณครู มันกำลังจะทับผมแล้วอะครับ แบนแต่เป็นเจ้าซอมบี้หรือเปล่า อ้าว ไปหล่นอยู่กับเจ้าซอมบี้นั่นเอง แต่ว่ามันมาข้างหลังผม โอเค เกือบแล้วไหมล่ะเรา ตลกชะมัดเลยอ่ะ เจ้าพิกแมนทำอะไรออกมาเนี่ย
เฮ้ย ทำไมต้องว่าฉันด้วยอะ ฉันอุตส่าห์ตั้งใจทำอะ
น้ำตาฉันหยดลงไป แล้วเจ้าตัวนี้มันกำลังจะโค่น โอ้ย เป็นยังไงล่ะ สมน้ำหน้าเจ้าซอมบี้หัวเราะฉันทีนะ แบบนี้ครูจะให้คะแนนยังไงดี เอา B ไปแล้วกัน เอาล่ะ คนสุดท้ายของวันนี้นั่นก็คือเจ้าวิเทอร์
ครับผม ไหนอะครับที่แกะสลักอะ
อ่ะ นี่ไง ว้าว อุปกรณ์นายเยอะขนาดนี้เลยเหรอเจ้าวิเทอร์
มันแน่นอนอยู่แล้วเซียนแกะสลักแบบฉันมันต้องมีอุปกรณ์เยอะๆแบบนี้แหละ
โอ้สุดยอดไปเลยนายทำได้ยังไงเนี่ย
ก็ฉันเก่งนี่นะ
ว้าว เก่งมาก วิเทอร์ ครูให้ A แล้วกัน
ทำไมไม่ได้ A บวกล่ะครับ
เอา A ไปเถอะ ดูเจ้าซอมบี้ดิ งอนกลับบ้านไปละ โดนทุบอีกแล้ว เอาล่ะทุกคน คลิปวันนี้ก็จบแล้ว แต่ว่าเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ดูกัน ไปดูกันเลย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอนเมื่อครูฮีโร่บายโดนสาปให้เป็นเด็กจะเกิดอะไรขึ้น ไปดูกันเลย สวัสดีนักเรียนทุกคน พร้อมเรียนกันไหม
สวัสดีครับ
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 เฮ้ยคุณครูครับ ใครเหรอครับ นั่นน่ะสิ ครูก็ไม่รู้ว่าเขาคือใครกันแน่ เอ๊ะ แต่หน้าคุ้นอยู่นะ ขอนึกก่อน เหตุการณ์มีอยู่ว่า แม่มดคนนี้ได้เอาป้ายไปปักว่าห้ามมาเดินเล่นแถวนี้ แต่ก็มีบางคนที่ไม่ได้อ่านอะไรเลย แล้วก็ทิ้งขยะลงบนพื้นอีกต่างหาก นั่นก็คือครูฮีโร่บายของเรานั่นเอง เด็กๆห้ามทำตามนะ ทันใดนั้นเอง แม่มดก็ไม่เห็นเข้า แล้วก็รู้สึกโกรธโมโหอย่างรุนแรง ก็เลยตามครูฮีโร่บายไปที่ห้องเรียน นี่แหละ ฮะ ขอโทษจะไม่ตั้งใจอ่ะ กลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ ครูฮีโร่บาย นายต้องรับผิดชอบในสิ่งที่นายทำ นั่นก็คือวันนี้ฉันจะสาปให้นายเป็นเด็ก
กระจิตลิดกระจิ๋วหลิวแบบนี้เฮ้ยตลกชะมัดเลย
เพราะฉะนั้นภารกิจวันนี้นั่นก็คือให้เรา Minecraft ทุกคนเลี้ยงครูฮีโร่บายในวัยเด็ก
ไม่อยากเลี้ยงอะครับ
เอ้า นี่ทำไมนายไม่อยากเลี้ยงล่ะ อย่างนี้ต้องโดนทุ่มนะสเกเลตัน
ทำไมนายต้องทำฉันด้วยล่ะ
ก็ฉันจะให้นายออกไปคนแรกนี่นะ
ฮ่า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 ครูงี้เรามาครับนั่งเฉยๆเถอะโอ้ยลงมาเถอะครับลงมาอย่าดื้อสิครับ
โอ้จะไหวไหมเนี่ยสเกเลตัน
โอ้ถ้าจะดื้อขนาดนี้ร่างฉันแหลกหมดแล้วเนี่ยครูฮีโร่บาย เฮ้ยไม่ไหวแล้วโว้ย
โอเค ในเมื่อไม่มีใครทำให้ครูฮีโร่บายเงียบ ถ้าอย่างนั้นเราขออาสาเองแล้วกัน เรื่องเด็กนี่เราน่าจะถนัดอยู่นะ
โอเอโอเอ
อะ อะ
เฮ้ยน้องหมูอุดอุด
เอ้า ครูฮีโร่บายพูดได้ด้วยเหรอ เดี๋ยววันนี้เราจะพาเธอไปเที่ยวนะครูฮีโร่บาย สนุกไหม
สนุกชะมัดเลย
ตอนนี้ถึงที่หมายแล้ว เอ้ย <laughs> สมน้ำหน้าเจ้าพิกแมนนะ หวังดีแต่ได้ เอ้ย อ้วกครูฮีโร่บายเต็มๆเลยอ่ะ น่าสงสารนะเนี่ย โอ้ยไม่นะฉันขอไม่เป็นคนถัดไปละกันอุ้ยไม่ไหวหรอกเจอแบบเนี้ยว่าแต่เอ๊ะใครจะเป็นคนถัดไปเดี๋ยวฉันเองก็ได้ฉันมันสุภาพบุรุษอยู่แล้วเรื่องเด็กนี่ขอให้บอกโอเอโอเอเอานมยัดปากไปเลย แบบนี้แหละเงียบ ตดและอึออกมา เหม็นอึบเลยอ่ะนี่ ท่าทางสลามจะเอาอยู่เว้ย
นั่นน่ะสิเก่งชะมัดเลยว่ะ เงียบเลยอ่ะครูฮิโร่บาย
โอ้สุดยอดไปเลยสลาม
เฮ้ยซอมบี้นายจะทำอะไรเนี่ย
เดี๋ยวนายก็รู้วิกเตอร์
เนี่ยเหรอจะทำให้ครูฮิโร่บายเงียบอ่ะโอ้โหฉันว่านะครูฮิโร่บายต้องโวยวายขึ้นมาแน่ๆเลยอ่ะ นั่นไงฉันพูดยังไม่ทันขาดคำเลยเป็นไงล่ะซอมบี้ไหนเล่นอะไรของนายเนี่ย
แบบนี้ฉันต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นตุ๊กตาให้ครูฮิโร่บายแล้วกันแล้วก็ปล่อย TNT ให้ซอมบี้ไปเลย เฮ้ยฉันเกรียมไปเลยอะ RIP ซอมบี้น่ากลัวชะมัดเลยว่ะ
ส่วนฉันน่ะเหรอถนัดใช้เล่ห์กลมารยามากกว่าเอ้ยเล่ห์มนต์ตั้งหาก
แบบนี้ไง ฉันว่ามันไม่ได้เรื่องเลยนะวิเทอร์เดี๋ยวฉันจัดการเองดีกว่านะ
แก๊สนายจะทำอะไรอ่ะ
นายรอดูเลยฉันรู้แล้วล่ะว่าฉันจะใช้วิธีนี้แหละนี่ไงเรียกว่าหมึกหมุน น่ารักใช่ไหมล่ะ
งั้นฉันขอกลับบ้านก่อนเลยดีกว่า bye bye นะทุกคน
เอาล่ะทุกคนเรายังมีคลิปถัดไปให้ทุกคนได้ชมกันนะถ้าคนไหนยังไม่ได้ชมคลิปนี้ก็ไปชมกันเลย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า วันนี้เราขอเสนอตอน เมื่อเรา Minecraft มีเบบีมาป่วนในห้องเรียน Minecraft จะเกิดอะไรขึ้นไปดูกันเลย นี่นายซอมบี้ถึงเวลาเรียนแล้วนะตื่นได้แล้วทำไมนายขี้เศร้าขนาดนี้เนี่ยเมื่อคืนไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยหรือไง ผมกำลังฝันดีอยู่เลยครับขอฝันอีกนิดนึงนะไม่ได้นายต้องตื่นเดี๋ยวนี้นี่ซอมบี้ตื่นได้แล้ว
โอ้ทำไมคุณครูรุนแรงกับผมขนาดนี้ครับเนี่ย
เปล่านะฉันไม่ได้ทำเพื่อนนายต่างหากล่ะเอาล่ะตอนนี้มาถึงวิชาคณิตศาสตร์เลขาคณิตวันนี้คุณครูจะมีสอบนะ
ครูครับพูดให้ถูกก่อนครับ
เอาล่ะวันนี้คุณครูจะมีสอบ
เฮ้ยมีสอบเหรอครับผมไม่อยากทำเลยอะแต่ผมมีไอเดียออกแล้วว่าผมอยากทำอะไร <laughs> เฮ้สวัสดีเพื่อนชาว Minecraft เราวิกเตอร์เองเอา TNT มาฝาก
ฮะเดี๋ยวจะเอา TNT มาฝากเพื่อนๆไม่ได้นะวิเทอร์
บอกคุณครูครับผมมีอะไรเล่นสนุกสนุกให้เพื่อนๆครับคุณครูมันไม่ใช่ TNT ธรรมดาครับมันคือ TNT แปลงร่างได้คุณครูรอดูเลยครับ
ฮะแล้วนายจะออกไปแบบนี้ได้เหรอ
ฮะนายจะทิ้งพวกเราแบบนี้เลยเหรอวิเทอร์เฮ้ยทุกคนเตรียมตัวหนีโอ้ยระเบิดไปแล้วเรียบร้อย
โอ้ยจุกเหมือนกันนะเนี่ยข้าวเช้าที่กินไปไม่เหลือแล้ว อ้าว แต่ว่าน้ำยามันแตกไปแล้วนี่
ค่ะสวัสดีครับคุณครูผมเป็นเบบีน้อย
ฮะนายออกมาจากตรงไหนอะน่ะอย่าบอกนะว่า รสชาติมันก็แปลกๆดีนะ ว่าแต่เอ้าเบบีน้อย นี่ไปนอนอะไรตรงนั้นล่ะโอ้โหน่าสงสารชะมัดเลยใครเอาแกมาทิ้งไว้เนี่ย
ผมก็ไม่รู้เหมือนกันครับ
พูดได้แล้วเหรอเนี่ยเก่งจังเลย
สวัสดีค่ะคุณฮิโรบายหนูชื่อการ์ดนะคะเป็นลูกของพ่อแก๊ส
เอาละนี่เจ้าการ์ดมาเล่นกับเบบีน้อยตัวนี้สิ
ได้เลยค่ะ
แต่คุณครูขอพักผ่อนหย่อนใจแป๊บหนึ่งแล้วกันนะเวลาผ่านไป10 ชั่วโมงอ้าวนักเรียนหายไปไหนกันหมดแล้วเนี่ยพากันไปเล่นที่ไหนอย่าบอกนะว่าพากันออกไปข้างนอกนะรู้ไหมว่ามันอันตราย เอ๊หรือว่าจะพากันมาเล่นซ่อนแอบอยู่นี่นะ อยู่ไหนนะ
เฮ้ยคุณครูหาเราอยู่แน่เลยอะ
ประตูล็อกหรือเปล่าน่าจะไม่ได้ล็อก ไหนขอเข้าไปดูหน่อยแล้วกันว่าอยู่ในนี้กันหรือเปล่า
เฮ้ยเราแอบคุณครูกันดีกว่านะ
ว่าจะอยู่ในกล่องนี้นะไอเด็กพวกนี้นี่มันดื้อจริงๆ เฮ้ยเอ้ยฉันมองไม่เห็นอ่ะใครกันเนี่ยมาทำฉันแบบนี้อย่าบอกนะว่า เจ้าเด็กน้อยจอมป่วนทั้งหลายออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะพาพวกแกกลับไปส่งที่บ้าน โอ้กะว่าเล่นกันซะน่วมเลยสินะเจ้าเด็กจอมป่วนทั้งหลายออกมาได้แล้ว
กลับบ้านไหมคิปเปอร์น้อยเดี๋ยวคุณครูพากลับบ้าน
ฮะนี่มันอะไรเนี่ยโอ้ยมันเล่นเยอะใช่ไหมนี่เจ้าการ์ดออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะพาแกไปส่งพ่อแก ต่อไปพวกแกดื้อกันอย่างนี้เนี่ยโอ้โหดื้อกับพ่อแกหลายเท่าเลยนะ
เฮ้ยเราเอาแบบนี้แกล้งคุณครูดีกว่าเนาะปิดไปเลยไม่ได้ให้ครูออกมา
ฮะไฟไหม้ นี่เอนเดอร์แมนน้อยนายจะเอาทีเดียวอีกเหรอโอ้ my god ฉันจะมีชีวิตรอดไหมเนี่ย
คุณครูฮิโรบายน่าสงสารชะมัดเลย
เอาล่ะทุกคนเราขอจบคลิปเรื่องป่วนๆของเจ้าเด็กดื้อเหล่า Minecraft กันไว้เท่านี้ดีกว่าเนาะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนขอบคุณทุกคนมากเลยที่เข้ามาดูไปแล้วบ๊ายบาย
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minecraft Infinity ให้เสียงภาคภาษาไทยโดย Minecraft Infinity จ้า
วันนี้เราขอเสนอตอน คืนลี้ลับไปดูกันเลยจะสนุกขนาดไหน ณโรงพยาบาล แห่งหนึ่ง ย่าน Minecraft คืนนี้เป็นคืนที่พระจันทร์เต็มดวงหมาก็เลยมาเห่ามาหอน
เฮ้ยทำไมมันน่ากลัวขนาดนี้ครับคุณครู
นั่นน่ะสิครูก็ไม่รู้เหมือนกัน
คุณครูครับมันมีน้องหมาอยู่ข้างหน้านะระวังอึนะครับคุณครูครับระวังอึผมบอกว่าระวังนะครับคุณรถครับอ๋ออึเหรอครูเพิ่งเห็นอ่ะเทกระจาดเรียบร้อย
นี้ได้มีตาแก่คนหนึ่งนำร่างของซอมบี้เข้าไปในโรงพยาบาล ตามไปดูกันเลยดีกว่า ว่าเขานำเข้าไปทำไม เฮ้ยน่ากลัวชะมัดเลยมีค้างคาวด้วยอ่ะ
2,000 years later.
2,000 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหกก็โกหกนั่นแหละ เอาล่ะ ตอนนี้ซอมบี้ก็ได้มารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแต่เอ๊ะ แล้วเข้ามาอยู่ในนี้ได้ยังไงอะรู้สึกปวดเนื้อปวดตัวแล้วเพื่อนๆเราหายไปไหนหมดคุยเราไปหายไปไหน มีใครอยู่ไหมครับทำไมเงียบสงบขนาดนี้ล่ะครับเนี่ย มีใครอยู่ไหมครับ พยาบาลครับหมอครับ
Oh my God.
เฮ้ยนี่มันเกิดอะไรขึ้นกับครูฮีโร่บาย ฮะหรือว่าพวกเราไม่มีชีวิตอยู่แล้วเหรอ ครูฮีโร่บายครับครูฮีโร่บายครับ
เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอะ
ช่วยฉันด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีฉันกำลังจะโดนฆ่าแล้ว กลัวจังเลย ดีนะตอนเด็กฉันชอบวิ่ง4x100บ่อยๆนะฉันก็เลยวิ่งเร็วเป็นพิเศษนายตามฉันไม่ทันหรอกเจ้าผีบ้า อยู่ได้แล้วฉันหัวใจจะวายแล้วนะเจ้าผีอยู่ได้แล้ว กลึบ ล่างฉันแหลกไปเลย ตกลงไปแล้วเหรอฉันไม่ต้องฆ่าสินะ เอ๊ะแล้วทำไมตัวฉันมาอยู่ตรงนี้ล่ะมันเกิดอะไรขึ้นกับฉันนั่นเนี่ย
ฮะ อย่าบอกนะว่าเฮ้ยใครกันน่ะ ฮะผีคุณตาอย่านะครับอย่าทำผมนะครับผมขอร้องล่ะผมยังไม่ได้ไปสวีทกับแฟนเลยอะไรของแกฮะเอ็นเดอร์แมนอย่าทำผมเลยครับ ฉันไม่ทำนายไม่ได้หรอกเพราะว่านี่มันคือคำสาปฮะคำสาปอะไรเหรอครับมันคือความลับฉันบอกนายไม่ได้ อ๋อ ผมเจ็บ เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ เลือดของใครกัน เดี๋ยวต้องตามเหล่า Minecraft หน่อยละ ทำไมรับช้าจังเลยอะ
เอ๊นี่นายเสียงโทรศัพท์หรือเปล่านะ
อ๋อ จริงๆด้วย ขอรับโทรศัพท์ก่อนนะ
ฮัลโหลสวัสดีครับคุณฮีโร่บายมีอะไรครับ
นี่นายมาช่วยฉันหน่อยสิฉันอยู่โรงพยาบาลใกล้ๆโรงเรียนนะวะคุณครูฮีโร่บายให้ไปช่วย
ช่วยอะไรเหรอ
ตอนนี้ต้องมาด่วนเลย มาได้แล้วพิกแมน ตอนนี้คุณครูกำลังจะโดนฆ่าแล้ว คิปเปอร์นายว่าคุณครูกับพวกซอมบี้ไปทำอะไรกันที่โรงพยาบาลอะ
นั่นน่ะสิฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
มีเหยื่อมาอีกแล้วเหรอ อย่างนี้ก็ดีเลยสิ ฉันขออาสาไปคนแรกแล้วกัน เดี๋ยวฉันเข้าไปดูก่อนนะ หวังว่าจะรอดกลับมานะสรามฮะนี่มันโรงพยาบาลร้างนี่นา แล้วพวกคุณครูมาทำอะไรกันน่ะ
สวัสดีครับคุณตา เห็นเพื่อนๆผมไหมครับ เพื่อนๆนายเสร็จฉันทุกคนแล้วแหละ
ตัวนายก็เหมือนกันระวังตัวให้ดี ถ้าไม่อยากโดนฆ่าก็ออกไปซะ เฮ้ย เฮ้ย เจ้าสลาม อย่าบอกนะว่า ฉันต้องไปแล้วเหรอ
โอ้เสียงดังขนาดนี้คิปเปอร์ไม่น่ารอด
เหลือฉันคนเดียวแล้วสินะ เฮ้ยก็ต้องไปแล้วแหละ มาถึงที่นี่แล้ว เอาวะ สู้สักตั้งหนึ่ง ก็ไม่เห็นมีใครนี่นา แล้วทำไมพวกนั้นมันโดนทำร้ายอ่ะ ฉันอยู่นี่ไง พิกแมน โอ้ยอย่าทำผมนะครับ อย่าเลยครับ ฮะ มีอีกตัวแล้วเหรอเนี่ย นายมันหนีไม่พ้นหรอก
แหมฉันมาช่วยแล้วทุกคน ฉันคือวิกเตอร์แห่งเวทมนต์อาถรรพ์ น่ากลัวจังเลยยิงไปเลย ยิงไปเลย ฉันไม่กลัวนายหรอก
เอาล่ะทุกคน ตอนนี้วิเทอร์ก็ได้มาช่วยจัดการพวกผีปีศาจให้แล้ว คลิปวิดีโอนี้ก็จบลงแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องเราให้ด้วยนะ มาเจอกันใหม่คลิปหน้านะ ขอบคุณทุกคนเลยที่เข้ามาดู บ๊ายบาย